Bad Ayo bad eight E E-I-G-S-T S T eight bad a camel fifth fifth page fifth 8 dot uh, r one two three 2 3 Uh-huh tusses and my bad 50 page not a bite not a bite not a bite though

มันคือหมาห้า f l i เจาะหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหก a d o ก k e y หกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกจับเนี่ยจับนี่ไหม<อ>หก

À, đi mất à, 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 đi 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 này, book đi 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 ABC, đi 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 A B C s u p e r p เพ A B C แล้วสิเปิด้าต่อไปหนึามนี้หนึ่งสองสามหนึ่งถึงสินี้ห่งถึงสิ A B C a b c d e f g a b c d e f g h h fifth page f i j k l m n o oh. Oh fifth page Oh and oh and oh Ah, fifth the page up by look not up by look P Q R P Q R at least I have S T U ต้องเราต้องยอ้อนกลับน้อยต้องยอ้อนกลับไปหน้าหนึ่ง x y and z a b c d e f g h i j k l m n o หนังสือลูกเยอะไปหมดเลยลูกชอบเป็นหนังสือเอาก็กากับถึงคนน้คุกไหม โอโ้มาอัดกันเถอะนุ่งกอนดีกว่าก็เอยกไก่ข้อไข่อยู่ในล้าข้อปวดของเราขอควายเข้านาะขอคนคึงคังนัดต่อไปขอละค้างข้างฝ้างอง,งูใจกล้าเจ้าจานใช้ดี ช่อชิงตีดังช่อช้างวิ่งนีอะทอฐานธอ,อนนโทษตอเด็กตอเต่าเท่าถึงเท่าทานทอทองปอฟันยอ,อยักษวอแหวนสอเสือสอเสือหอนุคุกตาโตหนุคุกขาดแล้วเนี่ย แม่ซ้ำมือจะซ้ำยังไงแล้วลูกกะไก่ข้อไข่ผอพึ่งเนาหนู